ฮ่องกงมาเก๊า4 วัน 3 คืนงบ20,000 หรูกินครบเก็บหมดทุกมุมฮิตจะทำได้ไหมไปเริ่มต้นบินไปลงฮ่องกง
พัก
6,000 บาท ซื้อบัตร Octopus ที่สนามบิน 170 ฮ่องกงดอลลาร์ มีเงินในบัตรให้ 128 ฮ่องกงดอลลาร์ นั่งบัส A21 คนละ 140 ไปลงในเมืองฝากกระเป๋าที่โรงแรมนอนฮ่องกง
ฝาก
2 คืน ตกคนละ 1,100 บาทต่อคืนงบเนี้ยได้ห้องกว้างวิวหลักล้านเห็นอ่าววิกตอเรียด้วยนะเพราะจองมาใน
คืน
Agoda ใช้โค้ดส่วนลดจองมาคือใส่โค้ด
มา
MKK Thailand ก่อนเลือกโรงแรมจะได้ลดเพิ่มไปอีก 10% ใช้ได้ทั้งในไทยและต่างประเทศทั่วโลกเลยนะ
ใช้
ใช้ได้คนละ 5 ครั้งภายในสิ้นปีค่าหมู่ชุดไหว้ประมาณ
ปีนี้
400 บาทค่าเข้า
บาท
The Peak แทมบก Sky Terrace จองล่วงหน้าประมาณ 700 บาท ค่ากินทางบุฟเฟ่ของข้าวของหวานประมาณ 1,065 ฮ่องกงดอลลาร์
1
ค่าเดินทาง MTR tram แล้วก็รถเมล์ในมาเก๊าประมาณ 520 ค่าเดินทางไปมาเก๊าฟรีเราทำคลิปรีวิวไว้ให้แล้วตามไปดูกันได้เลย
ส่วนแบบ
ค่าที่พัก 3 คืน พักหรู 5 ดาวในมาเก๊า 1 คืน รวม 988 รวมทั้งหมด
8
4,661 ไม่รวมของฝากแล้วก็ค่าช้อปปิ้งนะ
1
อันนี้คือหักส่วนลดที่พักเรียบร้อยแล้วด้วย ใครมีแผนไปเที่ยวอ่ะอย่าลืมกรอกส่วนลดกันนะคุ้มมากแล้วว่า save ไปได้อีกเยอะเลย